ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าเราจะมาต้มใบพลูกัน หลังจากที่เรากอเสร็จแล้วพักทิ้งไว้แล้ว 1 คืนนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณพ่อก็จะเอามาเรียงในหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เรียงให้เป็นระเบียบ เพราะเวลาเราจะใส่ ถ้าเราแบบเรียงไม่เป็นระเบียบเราใส่สุรุ่ยสุร่ายแน่นอนอยู่แล้วมันใส่ทีเดียวรอบนึงอะมันใส่ได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียงให้เป็นที่เป็นทางเรียงให้เรียบร้อยอะทีแบบต้มทีหนึ่งอะมันก็จะบรรจุได้เยอะเนาะ ฉะนั้นคุณพ่อก็ทำหน้าที่ใส่ลงไปในหม้อแล้วเรียงให้เป็นระเบียบแบบนี้เลย ส่วนคุณแม่ก็ทำหน้าที่ไปตักน้ำมาให้คุณพ่อ แล้วคุณพ่อก็จะเอาใบพลูไปจุ่มลงในน้ำที่คุณแม่ยกมาก่อนที่จะเอาไปเรียงในหม้ออีกที สำหรับคุณพ่อคุณแม่คือตื่นมาวุ่นวายแต่เช้าเลยนะคะ กับการต้มใบพลู ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่กันไม่หยุดเลยจริงๆ ส่วนดิฉันเหรอ อย่าพูดถึงเลยดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าที่คุณพ่อเอาใบพลูลงไปเรียงในหม้อก็จะเต็มแล้วนะ เสร็จแล้วคุณพ่อก็จะเอาไปตั้งหม้อและเอาน้ำมาใส่ให้พอดีนะคะ ส่วนคุณยายก็ตื่นเช้ามาอากาศหนาวนะคะ ผิงไฟพร้อมกับบุหรี่คู่ใจของเขาค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็มาเปิดหม้อดูนะคะ คือใช้เวลาเกือบครึ่งวันเลยกับการต้มใบพลูนะคะ เอาจริงคือสุกไปแล้วหม้อหนึ่ง แต่สำหรับหม้อนี้คือคุณแม่ก็จะมาดูอีกทีนะคะว่า คือเก็บได้หรือยัง สรุปคือเก็บได้แล้วนั่นแหละนะ คือมันก็สุกได้ที่แล้วอะเนาะ ก็สามารถเก็บได้เลยนะ ลืมบอกไปผ้าที่ใช้คลุมใบพลูที่เวลาใช้ต้มนะ เห็นหน้าตามันแบบนั้นคือมันไม่ได้สกปรกนะคะ คือมันก็ผ่านการต้มมาหลายครั้งแล้วนะ สภาพหน้าตามันก็ มันก็มีแบบเปื้อนบ้าง แต่มันไม่ได้สกปรกนะ ก่อนใช้คุณแม่ก็เอาไปซักทุกครั้งเลย ทีนี้หลังจากที่สุกเต็มที่แล้วคุณแม่ก็จะเก็บแล้วนะ เก็บใส่ในโซ่ขาแล้วก็เอาใบตองมาคลุมรอบๆแบบนี้เลย นี่สภาพหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกินหมากเนาะ ธรรมชาติล้วนๆไปเลย สงสัยต้องหัดกินหมากแล้วแหละ